สวัสดีครับผมกับช่องจ่าพจน์ วันนี้ก็มาตีผึ้งพี่น้องรับชมเหมือนเดิมครับผม คลิปยาวหน่อยนะครับวันนี้สี่นาทีกว่าครับผม ดูกันยาวๆครับผม นี่ครับก็ขึ้นไปจะถึงรังแล้วนะครับ รังใหญ่ประมาณเกือบเมตรนะครับรังนี้ครับผม วันนี้งานตีทอยนะครับตีทอยขึ้นไปประมาณสิบกว่าตัวนะครับผม โอ้โหควันสะใจเลยครับผม จะถึงรังแล้วนะครับ ต้องใช้ควันเยอะหน่อยนะครับรังนี้เพราะรังใหญ่ครับแม่ดุครับผม ขึ้นไปถึงรังเรียบร้อยครับ รังใหญ่นะครับนั่งยากครับผม สูงหน่อยครับ กำลังจะปาดรังนะครับ ปาดเสร็จชิ้นแรกครับผม เรียบร้อยครับชิ้นแรกปาดเสร็จเรียบร้อยครับผม ชิ้นสองปาดเสร็จเรียบร้อยครับผมเหลือหัวน้ำหวานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องจ่าพจน์ด้วยนะครับ ชิ้นสามเรียบร้อยครับผม ติดตามรับชมกันยาวนิดนึงนะครับคลิปนี้ครับผม เหลือหัวน้ำหวานนะครับ หัวน้ำหวานประมาณสิบกว่าโลนะครับรังนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ